ส่วนสภาพอากาศบ้านเราพื้นที่ตอนบนก็จะมีอากาศเย็นต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะติดตามกันได้ในสถานีอากาศ NBT ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทั่วไทยได้สัมผัสอากาศเย็นของฤดูหนาวปีนี้กันอย่างทั่วถึงกันแล้วนะคะ บรรยากาศแบบนี้จะได้สัมผัสต่อเนื่องไปถึงสุดสัปดาห์เลยล่ะค่ะ ส่วนทางใต้ลมหนาวมา ฝนก็จะเยอะขึ้นนะคะ รอบนี้จะตกต่อเนื่องยาวไปถึงวันอาทิตย์ค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับกลางวันนะคะ อาจจะร้อนขึ้นบ้าง เนื่องจากเมฆมีน้อย สำหรับยอดดอยยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด แต่ในช่วงวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด พฤศจิกายน ทางภาคเหนือตอนบนนะคะ มีพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน จะมีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดจากประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุม ต้องเฝ้าระวังค่ะ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะคะ วันนี้ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปถึงนราธิวาส ต้องระวังฝนตกหนักฝนตกสะสม ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ คลื่นลมในทะเลก็จะแรงขึ้น ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดในโซนนี้ สำหรับวันนี้ภาคเหนืออุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสำหรับพื้นราบ จะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และลมกระโชกแรง ต้องระวังที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และตาก ยอดดอยอากาศหนาว ต่ำสุดวันนี้ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรง อุณหภูมิลดลงมา หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส มีฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิ สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า มีลมแรงเกิดขึ้น อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม สำหรับกรุงเทพมหานคร วันนี้ฝนน้อยลง ตกได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีลมแรงเกิดขึ้น อุณหภูมิระหว่างวัน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีลมแรง อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย โอกาสเกิดฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และที่ตราด อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนยังเยอะต่อเนื่องนะคะ โอกาสตกวันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปถึงนราธิวาส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกหนักที่กระบี่พังงาตรังและสตูล ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับพายุไต้ฝุ่นยินซิ่งนะคะ ทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ แนวโน้มยังจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ แปด และ เก้า พฤศจิกายนนี้ แล้วก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน พายุยังมีกำลังแรงเนื่องจากยังอยู่ในทะเล แต่เคลื่อนตัวมาในขณะที่ประเทศไทยมีมวลอากาศเย็นปกคลุมอยู่ คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามค่ะ กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอีกครั้งในข่าวค่ำ เอ็น บี ที News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ